มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ระหว่างนักเรียนและครูนะครับที่ผู้ปกครองเองเห็นแล้วก็อาจจะไม่สบายใจแต่ว่าสุดท้ายครับก็มีการปรับความเข้าใจกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพกันครับ Facebook นะครับของเพจสหพันธ์นักเรียนนครสวรรค์ได้มีการนำคลิปภาพเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างครูกับลูกศิษย์นำมาโพสต์โดยเผยให้เห็นคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์กำลังยืนตะคอกสั่งให้นักเรียนที่นั่งอยู่กับพื้นให้ลุกยืนขึ้นครับพร้อมกับกระชากมือเด็กนักเรียนคนนั้นลากถูไปมากับพื้นอาคารเรียนซึ่งมีช่วงหนึ่งที่นักเรียนกำลังใส่รองเท้านะครับแล้วก็ลุกยืนขึ้นมาแต่กลับถูกครูคนดังกล่าวกระชากลงไปนั่งกับพื้นอีกครับแต่สุดท้ายครูก็พานักเรียนคนดังกล่าวเนี่ยเดินออกไปจากอาคารเรียนทันทีพร้อมกับมีการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วครับ
ในวันพฤหัสนั้นนะคุณครูประจำวิชาก็มาแจ้งกับกิจการนักเรียนว่าเด็ก มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไม่เข้าห้องเรียน คุณครูกิจการนักเรียนก็ได้ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้เด็กมาพบที่ห้องกิจการเพื่อที่จะมาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเด็กก็ไม่ได้มาตามที่คุณครูประกาศ คุณครูเขาก็ออกไปตามเด็กว่าเด็กอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปพบเด็กอยู่ที่อาคารหนึ่งในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย ก็เข้าไปสอบถามเด็กว่าทำไมถึงครูประกาศแล้ว เด็กทำไมไม่ไปพบนะมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วในคลิปเนี่ยถ้าเรามองดู มันอาจจะมีความรุนแรง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ครูก็ไม่ได้ทำอะไรกับรุนแรงไม่ได้ทำร้ายเด็กเพียงแต่ว่า ไปจับมือเพื่อที่จะพาเด็กไปคุยที่ห้องกิจการนักเรียนแล้ว มันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่คุณครู ดึงเด็กขึ้นจากพื้นนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรา มันเป็นพื้นอาคารเรียนเป็นพื้นไม้แล้วเราลงแว็กไว้ มันก็ลื่นเป็นธรรมดาเพราะเราก็เด็กใส่ถุงเท้า
อย่างไรก็ตามครับหลังเกิดเรื่องขึ้นทางโรงเรียนก็ได้มีการติดต่อและเชิญผู้ปกครองของเด็กมาพูดคุยและอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนผู้ปกครองว่าอย่างไรไปฟังกันครับ
อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้ติดใจอะไรครับครับผม
อ๋อเพราะ
ก็ เราผมรู้ อยู่ว่าลูกเรามีพฤติกรรมอะไรยังไงมาเพียงแต่ว่าฝ่ายปกครองเขาก็ เหมือนว่าเรียก ไปคุยไปอะไรเนี่ยแต่เด็กว่าอยากจะเรียนวิชาวันนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าวิชาอะไรนะ
อ๋ออืม
แกคุยกับผมเองว่า อยากจะเรียนวิชานั้นแต่อาจารย์มาตามมาหนูไม่อยากไปเขาก็นั่งนิ่งๆแต่เขาไม่ยอมลุกไม่ยอมพูดกับอาจารย์ให้รู้เรื่องไงปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นคลิปอะ
ครับ
จริงๆ แล้วก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองกับครูเขาได้พูดคุยกันถึงพฤติกรรมของเด็กที่แตกต่างจากคนอื่นครับ โดยผู้ปกครองก็ยอมรับว่าลูกนั้นมีปัญหาสมาธิสั้นครับแล้วก็พฤติกรรมต่อต้าน โดยหลังจากนี้ทางผู้ปกครองและครูก็มีความเห็นร่วมกันว่าจะพานักเรียนไปปรึกษาแพทย์ต่อไปนะครับ ส่วนโรงเรียนเองก็ได้เรียกครูที่อยู่ในคลิปมาพูดคุยเหมือนกันครับเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนวิธีและแนวทางในการเข้าหานักเรียนให้ดูนุ่มนวลขึ้นมากกว่านี้ครับ